มาใส่ก่อนไปติ้งเฮลล์เนอะไปติ้งเฮลไปติ้งเฮลลครบแม่สิแก่ครบถึงวันสิอยู่ในเมืองทำไรแต่เขากจะพวกชุ่งยังโมทอรผู้รุ่นเฒ่าบาดเกิดเนาะสิไปใส่ชีวิตรู้ล่าจะได้กัญยาลรือก็เปิดเท้กมาได้มวนมวนได้ของได้เหรอเฮ้ยใช่วหมนี่ยเน่เน่ บ่พี่ตเด็ดหอเนี่โอ้เนี่ได้คปนี่โ๊ได้ใหพบโอ้ได้ครบสองตัวเักโตัวเขากรลังเทียวพบกําลังใหญ่พี่น้องแค่ทำไมจะาคบเอาพี่น้องเห็นว่ามมนอยู่บ้านอยู่เฮือนหากินตั้งแค่เววใส่ม้องนค่นี้ก็อย่าลืมเลยและรถคือเกามือนี่ของเทพเนาอ ผู้ใดสนใจเดินทางเหล้าไทยกับจะลืมโทรตั้งทึงนี่เบอร์ไทย0 6 0 6 0 9 5 9 7 2 9เนาะเบอร์เล้ากก็9 9 5 7 2อห่าีก็คือเรื่องนี่เห็นว่าโอ้ครับรถเขาหุ้มเพีนู่นนี่นั่นไปถึงแค่ใส่หม้อกันพอไม้เขาเที่ยวขูมมือเนาะก็เลยมีเวลาได้ใส่ชีวิตแบบผู้นำน่าคือเก่าสิไปอยู่ในเมืองรูลราสำเด็จก๋ยังบ่ลืมบันเจอหันรถจอดอยู่หันตัวตั้บริการโอเคไปไปโอเคไปไปก่อน <Okay. S 1> okay, เป็นแรงวะเดี๋ยวเรางอกบัเอิกบมังคะแง่งบ้านเฮามันก็ซำบ้านเฮาบ้านเฮามันก็มวนไปบ้านเฮาพี่น้องบนาวปุ้ยนาบ่เราจะไปกระตินดูกระทิมข้างรั้วพี่น้อง กี่นางใส่เขาเด้สอนมันเป็นลูกศิษย์แน่นิแต่ละงกอกม,ม่คอ

Terima kasih telah menonton